สรุป สิบ Marketing Trend ในปี สองพันยี่สิบสี่ จากนิตยสาร Forbes มีอะไรบ้างไปดูกันครับ หนึ่ง เอ ไอ Marketing Automation การผสมผสานเอา เอ ไอ มาปรับเข้ากับการตลาดที่เรียกว่า เอ ไอ Marketing จะช่วยยกระดับวิธีการวิเคราะห์ข้อมูล ปรับแต่งประสบการณ์ของลูกค้า และเพิ่มประสิทธิภาพแคมเปญการตลาดต่างๆของบริษัท ตัวอย่างเช่น แชทบอทรับส่งข้อความที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการโต้ตอบกับลูกค้าด้วยการมอบประสบการณ์ที่เป็นส่วนตัว ที่ช่วยสร้างการเชื่อมต่อกับลูกค้าที่แท้จริงมากขึ้น เท่ากับว่านักการตลาดในปี สองพันยี่สิบสี่ จะต้องมีทักษะทางด้าน เอ ไอ Management ต้องเป็น เอ ไอ Manager หรือ เอ ไอ Director ที่ทำหน้าที่บริหารจัดการ เอ ไอ ในฐานะเป็นหัวหน้าของ เอ ไอ เพื่อจัดการกระบวนการทำงานระหว่างมนุษย์กับ เอ ไอ ให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุด สอง Augmented Reality เอ อาร์ and Virtual Reality วี อาร์ เทคโนโลยีสมจริงอย่าง เอ อาร์ และ วี อาร์ ช่วยให้การเล่าเรื่องของแบรนด์สมจริงมากยิ่งขึ้น และเพิ่มช่องทางการมีส่วนร่วมของผู้บริโภค ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ มีการคาดการณ์ว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จะประสานเข้ากับความพยายามทางการตลาดเชิงกลยุทธ์ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ร้านค้าแนวเทคโนโลยีสามารถยกระดับประสบการณ์ของลูกค้าได้ และเพิ่มมูลค่าให้แก่แบรนด์ของพวกเขาได้โดยการเสนอประสบการณ์การลองใช้สินค้าแบบเสมือนจริงแก่ลูกค้า สาม Hyper Personalization ด้วยความก้าวหน้าของ เอ ไอ และการเรียนรู้ความสามารถของเทคโนโลยีในปัจจุบัน ส่งผลให้นักการตลาดสามารถเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกของลูกค้าจำนวนมากได้ และสามารถนำข้อมูลเหล่านั้นมาปรับปรุงประสบการณ์และปรับแต่งเนื้อหาคอนเทนต์ แคมเปญการตลาด และออกแบบข้อเสนอให้กับลูกค้าได้ตรงใจมากยิ่งขึ้น สี่ Influencer Marketing ในเรื่องการตลาดแบบ Influencer ก็ยังถือว่าเป็นเทรนด์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ต่อไป เพราะว่าผู้บริโภคยุคใหม่ต้องการมากกว่าแค่ตรารับรอง พวกเขาต้องการความสัมพันธ์ที่จริงใจและน่าเชื่อถือ ซึ่งก็คือผู้มีอิทธิพลหรือผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ การเปลี่ยนแปลงนี้น่าจะผลักดันการเติบโตของ Micro Influencer ซึ่งอาจจะเป็นบุคคลที่มีผู้ติดตามจำนวนไม่มาก แต่มีความเชี่ยวชาญ มีอิทธิพล และมีการมีส่วนร่วมของผู้ติดตามสูง ด้วยเหตุนี้หากธุรกิจต้องการที่จะทำการตลาดแบบ Influencer Marketing อาจจะต้องวิเคราะห์และมองหาผู้ที่เชี่ยวชาญในด้านที่ตรงกับสินค้านั้นๆโดยเฉพาะ หรือ Influencer ที่มีอิทธิพลต่อกลุ่มเป้าหมาย และกลุ่มลูกค้าหลักของแบรนด์นั้นเป็นหลัก ห้า Video Marketing การทำการตลาดแบบวิดีโอยังคงเป็นที่นิยมและมีแนวโน้มที่ยังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอแบบสั้น เช่น Reel หรือใน TikTok หรือจะเป็นสตรีมมิ่งแบบสด รวมถึงเนื้อหาที่ใช้ในการตอบโต้กับลูกค้า หรือผู้บริโภคผ่านวิดีโอ ซึ่งบริษัทที่ใช้ video marketing ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน และจะสามารถสื่อสารข้อความของแบรนด์ส่งไปยังลูกค้าได้อย่างมีชีวิตชีวา และส่งผลให้ลูกค้ารู้สึกว่ามีส่วนร่วมมากขึ้นไปด้วย หก Voice Search Optimization เทรนด์นี้อาจจะยังไม่พบเห็นมากในประเทศไทย แต่ถ้าพิจารณาจากผลสำรวจในปีที่ผ่านมา พบว่ามีผู้ใช้ระบบสั่งงานด้วยเสียงกว่า สองร้อย ล้านคนในสหรัฐอเมริกาเพียงประเทศเดียว ซึ่งกำลังมีแนวโน้มที่จะแพร่กระจายและเติบโตขึ้นในต่างประเทศมากยิ่งขึ้น การผสมผสานเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการค้นหาด้วยเสียง จะช่วยให้การค้นพบเนื้อหาที่คุณต้องการได้ดียิ่งขึ้น โดยรูปแบบการทำงานของ Voice Search จะเริ่มด้วยการคัดกรองเนื้อหาในข้อความเสียง แปลงเป็นคลื่นเสียง ทำการวิเคราะห์เสียง และเชื่อมต่อกับแหล่งข้อมูลใน Search Engine จากนั้นก็จะทำการบันทึกและจดจำข้อมูล เจ็ด User Generate Content User Generate Content หรือ ยู จี ซี ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือการที่ลูกค้าหรือผู้บริโภคทั่วไป ถ่ายรูปแท็กโพสต์สินค้าของคุณลงโซเชียลมีเดีย โดยที่ลูกค้าคนนั้นไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพล มีชื่อเสียง หรือมีส่วนได้ส่วนเสียกับแบรนด์ของคุณเลยแม้แต่น้อย ยู จี ซี เป็นกลยุทธ์การตลาดที่มีความทรงพลังอย่างมาก เพราะว่ามันสามารถเพิ่มความน่าเชื่อถือ เสมือนเป็นการบอกปากต่อปาก และเป็นความภักดีของลูกค้า ลูกค้าสามารถสร้างคอนเทนต์และเรื่องราวที่เหมาะกับตัวเองได้อย่างอิสระ แปด Social Commerce เทรนด์ต่อไปที่น่าจะเป็นเทรนด์ที่คนไทยหลายๆคนรู้จักเป็นอย่างดี นั่นก็คือแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่เป็นระบบอีคอมเมิร์ซอย่างเช่น Facebook Instagram และ TikTok ที่ผู้บริโภคสามารถช้อปปิ้งซื้อขายสินค้าได้ด้วยตนเองบนแพลตฟอร์ม โดยแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเหล่านี้ ถือเป็นผู้นำในการออกแบบฟีเจอร์ของการช้อปปิ้งที่โดดเด่น และเหมาะสมกับประสบการณ์ของผู้ใช้ของพวกเขา ด้วยตัวเลขการเติบโตที่ยังคงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ธุรกิจต่างๆ สามารถนำโซเชียลคอมเมิร์ซมาปรับใช้ให้เหมาะกับธุรกิจของตัวเอง และมอบประสบการณ์ต่างๆ ให้กับลูกค้าได้ ยิ่งถ้าคุณเป็นธุรกิจแบบ บี ทู ซี ที่ลูกค้าสามารถเห็นโฆษณาแล้วกดสั่งซื้อได้ทันที ยิ่งเป็นการช่วยขับเคลื่อนธุรกิจให้เติบโตได้อย่างรวดเร็ว เก้า Privacy Data Protection การป้องกันความเป็นส่วนตัวของข้อมูล มีการเพิ่มข้อบังคับและตรวจสอบที่เพิ่มมากขึ้น ธุรกิจต่างๆ จึงต้องให้ความสำคัญ ไม่นำข้อมูลไปเปิดเผย และใช้อย่างผิดวิธี โดยที่พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ การที่ธุรกิจมีนโยบายในการปกป้องและดูแลความเป็นส่วนตัวข้อมูลของลูกค้าอย่างชัดเจน และแสดงออกถึงความพยายามในการจัดการข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เพียงเพื่อความปลอดภัยเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างโอกาสทางการแข่งขันให้กับธุรกิจ เพราะเป็นการรักษาฐานลูกค้าให้มีความไว้วางใจ พร้อมสร้างความภักดีของลูกค้าที่มีต่อธุรกิจได้อีกด้วย สิบ Sustainability and Purpose Driven Marketing เนื่องจากความกังวลด้านสิ่งแวดล้อมยังคงเป็นประเด็นสำคัญ ผู้บริโภคจึงยังคงมองหาแบรนด์ที่สอดคล้องกับค่านิยมของตนเองมากขึ้น เพื่อให้บรรลุความต้องการของตนเองไม่มากก็น้อย ธุรกิจจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนำกลยุทธ์ทางการตลาดที่ยั่งยืน และขับเคลื่อนการตลาดตามวัตถุประสงค์เหล่านั้น เพื่อนำมาใช้ให้เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ การเริ่มที่จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนั้นไม่เพียงพอต่อไปอีกแล้ว แต่แบรนด์ต่างๆจะต้องแสดงออกถึงแนวปฏิบัติที่ยั่งยืน สนับสนุนกิจกรรมทางสังคม และตรวจสอบวัตถุประสงค์ของตนเองอย่างแท้จริง แบรนด์ที่สื่อสารถึงความมุ่งมั่นต่อความใส่ใจต่อสังคมแบบยั่งยืนอย่างแท้จริง จะสามารถดึงดูดและรักษาฐานลูกค้าที่ภักดีกลุ่มนี้ไว้ได้อย่างเหนียวแน่น และทั้งหมดนี้คือ สิบ เทรนด์การตลาดในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยธุรกิจสามารถนำกลยุทธ์หรือเทรนด์ที่น่าสนใจไปปรับใช้ให้เข้ากับธุรกิจขององค์กรของตนเองได้ เพื่อสร้างโอกาสและความได้เปรียบทางการแข่งขันทางธุรกิจ สุดท้ายนี้ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ไหนก็ตาม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำธุรกิจก็คือ ความต้องการของลูกค้าต้องมาเป็นอันดับที่หนึ่งครับผม และทั้งหมดนี้ก็คือสาระดีๆในคลิปนี้โปรดติดตามคลิปต่อไป สวัสดีครับ
Wish I could go home and turn myself into who I was.